ด่วนนายกตอบแล้วแจกเงิน 10,000 เฟส 2 ผู้สูงอายุจะได้เงินวันไหนเช็คด่วน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ ก็มาติดตามความคืบหน้าข่าวสารโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทกันต่อนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาฝากกันนะคะสำหรับความคืบหน้าโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาท หลังจากวันที่ 19 พฤศจิกายน 67 ที่ผ่านมา รัฐบาลก็ประกาศแล้วนะคะว่าจะแจกเงินสด 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุ โดยจะต้องเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และทางรัฐบาลได้แจ้งต่ออีกว่า จะมีการประกาศรายชื่อเดือนธันวาคมนี้ จะมีการแจกเงินไม่เกินตรุษจีนหรือเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งการแจกเงินสด 10,000 บาทเฟส 2 นี้จะไม่ได้แจกให้กับผู้สูงอายุทุกคนนะคะ ซึ่งจะแจกให้คนที่เข้าเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดเท่านั้น และล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมครม.และออกมาแถลงแล้วว่าผู้สูงอายุจะได้เงินเดือนธันวาคมนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันทั้งหมดเลยนะคะ ว่าเงินจะได้วันไหน แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ นายกตอบแล้วชัดๆหลังประชุมครม.วันที่ 3 ธันวาคม 67 เรื่องแจกเงิน 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุจะได้เงินกันวันไหนนะคะ ก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจวันที่ 3 ธันวาคม 67 นี้เองนะคะ ด่วนเลื่อนแจกเงินดิจิตอล 10,000 ผู้สูงอายุ ครม.ยังไม่เคาะนายกสั่งดูให้รอบคอบ นายกแพทองธารชินวัตรเผยการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุต้องเลื่อนออกไปก่อน ครม.ยังไม่นำมาพิจารณาในวันนี้ขอดูความรอบคอบอีกครั้ง เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 67 เวลา 12:20 น.นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดถึงความคืบหน้าในการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุว่าในวันนี้ครม.ยังไม่พิจารณาในเรื่องของการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุจึงต้องเลื่อนไปก่อนขอกลับไปดูความรอบคอบในเรื่องของกฎหมายอีกครั้ง ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังจะกลับไปดูในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมโดยเฉพาะความเห็นและข้อกฎหมายต่างๆที่ต้องนำมาประกอบกันยืนยันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เรื่องรายละเอียดยังเหมือนเดิมจะจ่ายเงินภายในมกราคม 68 นายจุลพันธ์กล่าวสำหรับการแจกเงินดิจิตอลผู้สูงอายุ 10,000 บาทมีชื่อโครงการว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุซึ่งกระทรวงการคลังเป็นผู้เสนอวาระดังกล่าวรูปแบบของโครงการเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุด้วยการแจกเงิน 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปโดยกลุ่มเป้าหมายประมาณ 4 ล้านคนใช้งบประมาณทั้งสิ้น 40,000 ล้านบาทโดยวัตถุประสงค์ของโครงการคือข้อ 1 บรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุ ข้อ 2 ส่งเสริมการใช้จ่ายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ข้อ 3 เพิ่มการบริโภคและเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ รายละเอียดโครงการที่เสนอและยังไม่ผ่านครม.
แจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน กลุ่มเป้าหมายต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 เช่น ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือคนพิการ คาดว่าจะโอนเงินได้ภายในเดือนมกราคม 2568 และเร่งให้ทันช่วงตรุษจีน 2568 และสำหรับผู้สูงอายุท่านใดมีเงื่อนไขที่สำคัญครบ 4 ข้อนี้ ได้เงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอน โดยที่รายละเอียดดังนี้ ข้อ 1 มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ข้อ 2 ลงทะเบียนในแอปทางรัฐและยืนยันตัวตน KYC เรียบร้อยแล้ว ข้อ 3 ต้องไม่เคยได้รับเงินในเฟสที่ 1 ข้อ 4 ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนพิการที่เคยได้รับสิทธิ์ไปแล้ว และท่านใดเช็คแล้วว่าเงื่อนไขตรงตาม 4 ข้อนี้ ก็เตรียมรอรับเงิน 10,000 บาทกันได้เลยนะคะ ส่วนอีกเรื่องครม.ก็อนุมัติแล้วหวยเกษียณ ซื้อหวยเงินไม่หาย ถูกได้ 1 ล้านออกทุกวันศุกร์ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า วันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบหลักการร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ ซึ่งเป็นการแก้ไขเพื่อให้กองทุนการออมแห่งชาติดำเนินการในโครงการสลากออมทรัพย์ เพื่อเงินออมยามเกษียณหรือหวยเกษียณสำหรับหวยเกษียณเป็นกลไกที่ออกมาเพื่อสนับสนุนการออมของประเทศ โดยใช้วิถีชีวิตของคนไทยที่ชอบลุ้นโชค ผนวกกับภาวะการขาดการออมของคนไทย จึงออกเป็นกลไกการออมที่ใช้แรงจูงใจผ่านการซื้อหวยเกษียณดังนี้ ข้อ 1 กองทุนการออมแห่งชาติออกสลากขูดแบบดิจิทัลใบละ 50 บาท เพื่อขายให้กับสมาชิกกอช.ผู้ประกันตนมาตรา 40 และแรงงานนอกระบบ กลุ่มเป้าหมายจะเพิ่มเติมภายหลัง ซึ่งซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน ข้อ 2 สามารถซื้อสลากได้ทุกวัน แต่ออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกา ผู้ถูกรางวัลจะได้เงินรางวัลทันทีผ่านพร้อมเพย์ โดยที่เงินค่าซื้อสลากจะถูกเก็บเป็นเงินออม แม้ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตาม ข้อ 3 รางวัลของทุกวันศุกร์กำหนดดังนี้ รางวัลที่ 1 จำนวน 1 ล้านบาท จำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 2 จำนวน 1,000 บาท มีจำนวน 10,000 รางวัล ข้อ 4 เงินซื้อสลากทั้งหมดจะเป็นเงินออมของผู้ซื้อสลาก ซึ่งจะนำเงินส่งเข้าบัญชีเงินออมรายบุคคลกับกอช.โดยกอช.จะเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนดังกล่าว และเมื่อผู้ซื้อสลากอายุครบ 60 ปีก็จะสามารถถอนเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อสลากออกมาได้นะคะ สุดท้ายนี้คิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ